สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาส่งถึงที่แล้วครับ นี่เจ้าของแผ่นปูนเลยนะครับ ตอนนี้กำลังให้ลูกน้องเอารถไปลอง เมื่อกี้ผมก็ขับไปลองครั้งหนึ่งแล้ว เกือบลืมทำคลิป
ถ้าเอา เอาแยกแบบเนี้ย เอาเสียสิ่งในการดูแลแล้วก็
ถ้าจะลองตักหินใส่เนาะ ตักทรายใส่หินใส่ลองเร่งวิ่งดูเนาะ
ทำตามของเขายกเว้นเขาทำตามขั้นตอนนะ ถ้าเขาบอกเอาไปเช็คเขาไม่เอามา
อำเภอเวียงเชียงรุ้งครับ รถปูนหล่อๆ พี่กำพลบอกว่ามีอันเดียวนี่แหละรถปูนหล่อที่สุดแล้วเนี่ย
แต่ถ้า
รถใหม่ป้ายแดง
เขาไปให้เช็คเลยเนี่ยเขาจะดูเอาเพิกเฉย พอเพิกเฉยปุ๊บเนี่ยเขาก็นับวันนะ
ตักทรายใส่เลย
พ่อกับแม่กันเลย
ตักทรายใส่ลองดู
ฮับกับฮับ
<laughs> ลองดำดู
ฮับเสร็จแล้วนับวันเวลานับเอกสารปุ๊บ
แอร์นี่เย็นมากเลยนะคันนี้คอม709ไฟหลังคานี่ก็ซื้อที่บูมอะไรแต่งได้เลย เชียงราย มีร้านบูมอะไรแต่งอยู่ ผมเอาหลอดมาให้ด้วย หลอดก็เอาขึ้นรถมาแล้ว
ความเรื่องการจะมาปีตอนแรกนี่ ผมให้ได้เพิ่มมาเยอะปี
เนี่ย
คือจริงๆที่บอกว่าถ้าเขาซื้อรถจริงซื้อรถผมไม่เกี่ยว หมายถึงว่าเขาเอาเอกสาร แล้วเขามาคิดรวมๆกันว่าเขา เอกสาร แล้วเขาเอาชื่อรถ ได้
เอามาวิ่งหินวิ่งทรายครับคันนี้ รถอยู่ใต้นะ สุราษฎร์ จริงๆป้ายนครศรีธรรมราชมาอยู่เหนือสุดเชียงราย ไม่น่าเชื่อ
ต้องปรึกษาทนายความคือเปิ้นใจเมื่อนับวัน
ผมได้คิดมาก นี่ครับ ตอนนี้เจ้าของรถกำลังปรึกษาเรื่อง
เช็คธนาคาร
ทางรถไฟ เวียนทางรถไฟกับพี่กำพลอยู่ มาเจอกันพอดี
นี่หมดหรือยัง
GM ก็ไปเขียนสัญญาอยู่ในออฟฟิศนู่น ผมก็เลยยืนอยู่ตรงนี้ เนี่ย ผมปลูกที่บ้านทำไมมันไม่ดกขนาดนี้ ผมเป็นคนชอบกินมากนะ บ้านผมเขาเรียกว่า บักแข้ง ภาษาอีสานบักแข้ง ถ้าภาษากลางก็น่ามะเขือพวงนะ ใช่ไหม ไม่รู้ภาษากลางเรียกอะไร แต่ภาษาอีสานเขาเรียกบักแข้ง คือดกคักแถวดกคักแถวว้า ดกมากเลย ผมเป็นคนชอบกินแต่ปลูกมันไม่เกิดอ่ะ มันไม่เป็นดกขนาดเนี้ย อันนี้ก็ปลูกง่ายๆเลยนะเนี่ย คนชอบกินทำไมมันไม่ขึ้นนะ อันนี้ดกมากเลยแม่ ผมปลูกที่บ้านมันไม่ขึ้น ผมเป็นคนชอบกินมากนะ เขาเรียกอะไรอ่ะคนเหนือ
คนเหนือก็เรียกบักแขวง
บักแข้ง
เออ
ภาษาอีสานก็บักแข้ง
แขวง อีสานเฮากับบักแข้ง
บักแข้งบักแข้ง
เออ คือบ่เก็บเอา เก็บเอา
ผมจะไปกินกับหยังครับแม่
ฮะจักแล้วห้าเที่ยกิน
เจ้าบ้านผมก็ปลูกอยู่แต่มันบ่งามปานนี้
เฮ้ยอันนี้เขาตัดทิ้งพุ่น
โอ
ที่บ้าน้มันคือกันเขาตัด
ย จอย มาบ่บักแข้งดกคักดกเนี่ย
<laughs> อันนี้ยังบ่ดกพุ่นไปเบิ่งหลังบ้านแม่พุ่นนะ
ว้าดินอุดมสมบูรณ์เนี่ย
เขาพากันตัดทิ่ม
บักแข้งมันดกคักดกเนี่ยอยู่บ้านเขาคือบ่ขึ้นต้นนั้น คนอยากบ่ได้กินแต่เนี่ย ฮะ
อากาศอยู่บ้าน
บ่เกี่ยวอากาศเกี่ยวคนปลูกมื้อร้อนมื้อเย็น
อันนี้มันบ่ได้ปลูกมันออกคนเดียว
<laughs> ตีหัวแล้ว
ออกคนเดียว บ่ได้ปลูก
ถ้าเป็นคนชอบกินลาบกินลู่นี่บ่เหลือ กินด้วยกัน
อันนั่นแห้งต้นใหญ่นั่นเขาพากันตัดถิ่มนั่นมันใหญ่มันแก่มันบ่มีผู้กิน
ที่แม่จักไรครับ
แม่ก็กินอยู่ ที่นี่มันจักไรสามไรป่าพุ่น11บ่
ป้าดพุ่นสิ
น้ำพริกกะปินะ
แล้วเขาปลูกมันบ่ค่อยขึ้นผู้เพิ่นบ่ค่อยกินมันต้องดก
ที่หลังบ้านที่แม่อยู่ หลายต้นอยู่คนงานเขาก็ตัดหญ้าเขาก็พากันตัด
ที่แพงบ่แม่นนี่แถวนี้
ซื้อนั่นไร่ละ700,000
ไร่ละ700,000จังติ อ๋อ
แต่ว่านี่ซื้อหลายปีแล้วไร่ละ500,000ซื้อหลายปี
บางบ้านพี่กำพลคือแพงครับสิ
โอ้ยมันก็บ้านเราเนาะ
อยู่ในเมือง
คนละอันนั้น
ติดเทศบาล
คนละโซน
ครับ
โซนนี้ถูกอยู่ โซนอัน
เศรษฐีทางรถไฟเว้ากัน
โอ้ยอย่าเอิ้นเศรษฐีเด้อแม่สั่นใจ
มีไอ้บ่าวอยู่ครับ
เออเขาเป็นช่วยพอเลย
ต้ องปรึกษาพี่กำพลพี่กำพลแกได้เงินเยอะ
ครับครับ
รักษาสิทธิ์ ไร่ที่ไร่แม่บอกว่าที่ไร่ละ700,000
เมื่อก่อน
ฮะ ตอนนี้ก็ไม่แพงแม่บอก
อ่านไปนะมั้ง
แต่เมื่อก่อน
นั่นแปลงซื้อแต่ไหนน่ะเป็นบุญ
อันนี้ แปลงนั้นผมซื้ออยู่มัน11ไร่มันเท่าไหร่น่ะ10มัน
แม่บอกว่าแปลงเนี้ยซื้อ500,000ไร่ละ500,000สมัยนั้นนะ
7 ล้านกว่านะครับไอ้
เป็นอะไร7 ล้านกว่า
7 ล้านเห็นไหม700,000ไหม
8-9 แสน ไปซื้อธนาคารมา
ถูกไม่แพงนะ
ไปแบบที่
ขอซื้อกับเจ้าของมาเลยนะ
เจ้าของเจ้าของเลยครับ
แล้วทางรถไฟมันผ่านมาทางนี้ได้ไงมาด้วยบ่
ปุ่นครับปุ่น
อ๋อนาอยู่ทางนู้น
แต่นี่ที่เขาติด ทางรถไฟติดไอ้สถานี
สถานีโอ้โห สถานีใหญ่อยู่ตรงไหน
นี่
พี่กำพลพาผมไปนั่งรถไฟความเร็วสูงที่ลาวหน่อยปะ
ไป อยากไปอยู่
สัก ฮะเนาะ เนาะ ไปสักวันเนาะ
มันต้องไปทุกมันทริปทัวร์
จะไปบอก ก็นั่นล่ะพอมีทิปบอกผมด้วย
ลาวจีน ออกลาวถึงจีนบินกลับ
บินยังไง
มีเครื่องบิน
อ๋อไม่ต้องนั่งรถไฟกลับ
มีทริปทัวร์อยู่
แต่รถปูนหล่อทุกคันจริงๆไหม
สวยที่สุดเอา
รถปูนใหม่ทุกคันเลย
ถึงบอกอ่ะ
มีกี่คันรถปูนครับ
มี5 คันครับ
โอ้โหเบิกใหม่ศูนย์เลยฮิโน่
อย่างเดียวอีซู
โอ้ยอีซูก็มี
ก็ฮีโน่
อ๋อทำไมเราต้องเล่นผสมผมถามหน่อยทำไมต้องเล่นผสม
อ่า มันเซลล์ครับเข้ามาเยอะ
ใครให้ข้อเสนอดีวะ
ช่วยเซลล์ด้วย
เดี๋ยวข้อเสนอดี
ข้อเสนอดี
0% 5 ปี
หลายหลายคนเขาจะเล่นรุ่นเดียวกันเพราะว่าเวลาซื้ออะไร เขาจะไปซื้อง่ายแต่เราก็เซลล์คนไหนสวยก็เอาคนนั้น
ง่าย ถูกต้อง
<laughs>
เราสวย
ต้องสวยอยู่แล้วแหละ
ส่วนลดอะไรด้วย
ครับ ฮีโน่กับอีซูอันไหนถูกกว่ากันนี่ไซส์เดียวกัน
พอๆกันเลยครับไม่ต่างเลย
พอๆกัน ไม่ต่างเนาะ
อีซูถูกกว่ามั้ง สักแสนหนึ่งเดือนว่า
อีซูถูกกว่าป่ะ
เนี่ยแสนกว่า
ไม่อะน้อยนะครับไอ้ มันเอาส่วนลดของ SCG
อ๋อ
มาเสริมด้วย
มันมี
ครับ กระเป๋าเด็กแบบเอาไว้ไหน แบบไหนครับแบบไหน
รถแบบรถอะไรมีหมดโอ้ สถานีรถไฟอยู่ตรงไหนนะพี่ มันอยู่ในอำเภอป่ะหรืออยู่ไหน
ข้างเลย เปิดเห็นไหม
ของไม่ของพี่กำพลเนี่ยอยู่ในอำเภอเชียงรุ้งไม่ใช่ป่ะ
ใช่ก็อีกสถานีหนึ่ง
สถานีหนึ่ง
ใช่
นี่ก็อีกสถานีหนึ่ง อันนี้สถานีย่อย
ใช่
อันนี้สถานีใหญ่ป่ะ
นี่จะเป็นชุมทาง
ชุมทาง
ชุมทางเวียง
สุ ดของประเทศไทยอยู่ตรงไหน
สุดของประเทศไทยอยู่เชียงของ
ที่จะข้ามไป อ๋อข้ามสะพานเชียงของ เหรอทางรถไฟ
ตรงเชียงของเลย
ไม่เขาข้ามสะพานไหม
ไม่ข้าม
ทางรถไฟนี่ไม่ข้ามป่ะ
มีรถไฟข้ามมาจากจีนแต่ต้องยกตู้
ข้ามไป
เปลี่ยนตู้ที่สถานีเชียงรายเชียงของ
ข้ามไป ไม่ใช่ว่ารถไฟวิ่งข้ามได้
ได้
เอาวิ่งข้ามได้ป่ะ
ได้
วิ่งข้ามไปลาวได้ใช่ไหม
ได้
มีรางมีอะไรไปลาวใช่ไหม
ที่เห็นนี่
แต่ ไหน
นี่
นี่แหละผมขับมาเมื่อคืนเป็นอย่างนี้แหละแผนที่เป็นอย่างนี้แหละ
เนี่ยเฮือนคำนี่คือที่เดิมเขาอยู่ตรงนี้
อ่า
นี่นะติดทางตรงนี้เลย
ครับ
แล้วก็นี่เห็นไหม
สถานีย่อย
เส้นสีส้มนี่คือสถานี
ไหนมันสุดเขตประเทศไทยอยู่ตรงไหนนี่ในแผนที่นี่
เห็นไหมเนี่ยเห็นในกล้องเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมนี่มาให้นี่
มาทางนี้
มาให้นี่ปุ๊บนี่ปุ๊บนี่เชียงของนี่
ทางนี้ทางนี้โอ้ไกลอยู่ตัวนี้ อ๋อ
นี่เชียงของนี่
ข้ามแม่น้ำบ่ข้ามแม่น้ำไหมนี่
ข้ามมันก็จะมีรถไฟจาก ลาวข้ามมานี่ตรงนี้ มาต่อกันตรงนี้
ปึ๊บปึ๊บ มาหากัน
หากันตรงนี้แต่แถวนี้แหละแล้วเขาก็ยกเปลี่ยนตู้กัน
ก็เห็นดูว่าคนทางอีสานบอกว่าจะขึ้นมาวิ่งทางรถไฟอยู่ภาคเหนือภาคเชียงรายเชียงรายเฟส2ใช่ไหมนี่ เชียงราย
เขาเรียกว่า มี3สัญญาอันนี้เป็นสัญญาที่3
สัญญาสุดท้ายแล้วสัญญาที่3โอเคโอเค ไป เราก็จะ วันนั้นผมคุยค่าย้ายช่วยเท่าไหร่วะผมก็ลืม
ที่บอก5,000
แต่พี่เขาบอก5,000ไหม
นะเมื่อกี้กินข้าวบอก5,000
ก็ไม่รู้ผมตกลงเราตกลงว่าช่วยค่าย้ายเท่าไหร่นะผมลืม แล้ว
5,000เนาะ
5,000จ่ายแล้วแหละจ่ายแล้วแหละผมลืมผมนึกว่า ได้เยอะกว่านั้น
อ่า ไอ อันนี้ไปโอนได้เลยเนาะไอ้เนาะ
ครับครับโอนได้เลยครับเซ็นหมดแล้วครับ ในนี้เขาให้ไปกรอกให้เราไปกรอกเอาในขนส่งเพราะว่ากันมันจะมีตัวอย่างให้กรอก
ครับ
แต่อย่าเวลาเขียนน่ะอย่าไปเขียนชื่อในตัวอย่างกับเขาด้วยหลายคนไปเขียนเขาตัวอย่างชื่อนายกำพลนี่ก็ไปเขียนนายกำพลด้วยไม่ได้เด้
อ๋อ
<laughs> หลายคนจะไปพลาดตรงนั้น
ครับ
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะอันนี้สัญญาเราจะขายรถ
ครับครับอันนี้ไม่ต้องเอาไปครับไม่ต้องเอาไป โอเคครับ
ลูกน้องมือหนึ่งนั่นแหละ โอ้
ของพี่กำพลเหรอแต่ก่อนนะ
ฮะ ผ่านมาหลายร้านแล้ว
อ๋อ
ทำงานอะไรนะ
<laughs> ฝีมือดีฝีมือดี
แต่ก่อนก็อยู่ไอ้เนาะ
พูดไม่ได้นะ
อืม ฮะ
เป็นใบ
เหรอเอาก็ว่าอยู่ทำไมพี่พูดแล้วเขาไม่พูดด้วย
เอาหินดีกว่า
แต่คนเอาแต่ใจนี่ถ้าคนพูดไม่ได้ใช่ไหม เอาแต่ใจเนาะแต่เก่ง
ใจร้อนใจร้อนใจร้อน
ใจร้อน
ใช่
ใจร้อน
แต่ทำงานดี
พอเรา
นี่
เวลาเราคุยนี่ถ้าเราหันหน้าไปนี่เขาจะบอกว่าเราพูดลับหลังเราต้องหันหน้าหนีถ้าคุยเรื่องเขานะลูกน้องผมไอ้ใบอ่ะพี่ใบอ่ะก็เป็นเหมือนกัน
ทำงานดี
ครับ
ทำงานดีแต่พูดไม่ได้หูล่ะหูล่ะ
ไม่ได้ยิน
เอาหินขว้างเอา
หินขว้างเอา
แล้วก็เดินไปหาเอา ดึงเอา
แต่ผมอ่ะผมจะมองไปปุ๊บแล้วก็กวักมือเขาจะมีประสาทสัมผัสอะไรไม่รู้เขาก็มองมาเขาก็กวักมาอย่างนี้ โอเคครับผม ได้อยู่ถูกที่แล้ว รถอยู่ใต้มาอยู่เหนือสุดเชียงราย ทีนี้ได้รับใช้เจ้านายใหม่นะครับ นี่ขนหินขนทรายไปขายส่วนมากเราขายหินขายทรายด้วยป่ะครับ
ครับส่งลูกค้าด้วยครับวิ่งไปลง
เป็นคิวเป็นเนาะรถหน้าคิวรถอะไรไปลงตามไซต์ก่อสร้าง
เป็นฟิล
ไอ้ถนนที่เราไปเทด้วย
รถพ่วงมีไหมนี่
ไม่มีครับ
อ๋อเราอาศัยเขาหนักกลับ
ครับ
หนักไปหนักกลับ
ไม่มี พักพวกกันแล้วล่ะวิ่ง
ให้พี่กำพลน่ะซื้อรถพ่วงมาวิ่ง ไม่เอาแล้ว
แบกไม่ตอนนี้ไม่ให้แบกลำบาก
ลำบาก
ถ้าแบกได้นี่ซื้ออยู่
ไม่อย่าแบกเลยมันแตกเมื่อกี้ไปกลับรถเห็นทางแตกแบะอยู่เลยนะตรงหน้าซอยนะ รถวิ่งทางรถไฟ
วิ่งตามน้ำหนักมันเหนื่อยดูแล้ว
ไม่คุ้ม
แต่นี่ลงโม่ใกล้นะราคาก็ไม่สูงเลย
อ๋อ
เบ็ดเสร็จก็
ถ้าเราไปขายคิวเท่าไหร่ครับเนี่ย
คิว800ครับ
คิวละ800หินนะคิวละ800
ถูกลงโม่50-60 โลเอง
ครับ
แต่ว่าไอ้บุ้งกีเนี่ย 1,500
1,500ก็คือคิวครึ่ง
ครับประมาณแต่ก็ตีเป็น2คิวแหละ
ครับ
ตักพูนพูนตักพูนพูน
ก็คือ ตักคุณพูนก็ลงไป2คิวก็คือรถหนึ่งก็
แถมแล้วก็มีแถม
สองตักกับอีกครึ่งหนึ่ง
แถมอีก
ขายหินขายทรายก็ได้อยู่แต่เขาไม่วางเครดิต ส่วนมากวางเครดิต ล่วงเลยตลอด
สดตัวนี้ก็สด สดหมดมั้ง
สดถ้าลงตามบ้านอะสดอยู่สด
สดมา สดอ่ะ หินก็สด
โอเคครับโอ้
เอาซื้อสดเนาะ
คือสด